เรามาฝ่าวิกฤตภัยแล้งไปด้วยกันนะคะ ทางด้านของนายอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราและองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตะเกียบค่ะ มีการปรับปรุงระบบประปาหมู่บ้านแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคค่ะ นายอำนวยเกษตรศิลนุกูลนายอำเภอท่าตะเกียบนำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภค ในพื้นที่หมู่ที่ สิบเจ็ด บ้านชมพูตำบลท่าตะเกียบ เนื่องจากประปาน้ำใต้ดินใช้ผลิตประปาหมู่บ้านแห้งทำให้ไม่มีน้ำไหลถึงบ้านเรือนประชาชน จึงได้มีการหาวิธีแก้ไขปัญหาค่ะ โดยย้ายปั๊มน้ำลงไปในคลองน้ำใหญ่ เพื่อดูดน้ำขึ้นมาเข้าระบบประปาหมู่บ้านนายอำเภอท่าตะเกียบท่านเปิดเผยค่ะ บอกว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้ก็เป็นเพราะงบประมาณส่วนตัวจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาทของนายทวีสาธุชาติ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตะเกียบ ที่นำเงินไปซื้ออุปกรณ์และนำเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบล มาดำเนินการวางท่อน้ำตั้งระบบสูบน้ำในคลองข้างวัดชมพู จนสามารถนำผลิตน้ำประปา ช่วยให้ชาวบ้านชมพูมีน้ำใช้อย่างยั่งยืนต่อไป จากการลงพื้นที่ตรวจสอบระบบน้ำพบว่าชาวบ้านพากันมานั่งอยู่ตามศาลาวัด แล้วก็ใต้ร่มไม้รอบบริเวณวัดชมพู เพื่อผ่อนคลายจากอากาศที่ร้อนระอุ สี่สิบ องศาเซลเซียส คุณยายท่านหนึ่งบอกว่าปีนี้อากาศร้อนมากนะคะ แล้วก็แห้งแล้งทำเกษตรไม่ได้ น้ำไม่มีใช้มานานเกือบเดือนแล้ว หลังจากที่ติดตั้งเสร็จได้มีการทดลองเปิดก๊อกน้ำด้วยพอน้ำไหลนะคะ ชาวบ้านต่างก็พากันดีใจ แล้วก็กล่าวขอบคุณท่านนายอำเภอ รวมไปถึงท่านนายกอบตนะคะ ที่มาช่วยเหลือชาวบ้านในครั้งนี้ค่ะ